สมภพ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ข้าพุทธเจ้า นายชูชาติ กีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ในนามของพระสงฆ์นิกรจังหวัดพะเยาทุกหมู่เหล่า ซึ่งมาชุมนุม กันอยู่ณที่นี้ ขอถวายราชสดุดีเพื่อเฉลิมพระบารมีให้ปรากฏ ทั้งพระกิตติยศ ให้ขจรกระจาย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม อบอุ่นใจด้วยความว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง พระองค์ทรงเป็น พระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ของประเทศไทยโดยแท้ ทรงสนพระทัย ดูแลสุขภาพอนามัย
ตำรวจตระเวนชายแดน
ของประชาชน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาชายแดน
ษาชายแดน
ทรงจัดตั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยใช้ชื่อย่อว่า พอสว และทรงสนับสนุนการจัดตั้งโรงเรียนชาวเขา ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาภาพที่ปวงชนคุ้นตา
ชาติ
คือการเสด็จไปในพื้นที่เพื่อบรรเทาทุกข์ตำรวจทหารและราษฎรตามชายแดน
ประเทศ ชาย
การที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเพียรพยายามนำธรรมชาติกลับคืนสู่แผ่นดิน ทรงนำการปลูกป่า และพัฒนาบุคคล โดยเฉพาะ ที่กวานพะเยาแห่งนี้ ทรงนำราษฎรข้าราชการพนักงานของรัฐเก็บผักตบชวาทรงช่วยยกฐานะสภาพความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ ซึ่งเปรียบได้
ขอน้อมถวาย
ดังดวงประทีปความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติภารกิจอันเป็นการสนอง พระราชปณิธานสืบไป